สวัสดีครับ ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยา ในกรณีที่เป็นสินส่วนตัว ซึ่งสินส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดเป็นสินส่วนตัวแล้วเวลา เรามีคู่สมรสเนี่ยอำนาจในการจัดการสินส่วนตัวเนี่ย ใครมีอำนาจจัดการ คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งจะมาจัดการแทนคู่สมรสฝ่ายที่เป็นเจ้าของสินส่วนตัวได้หรือไม่นะครับ คือเรื่องสินส่วนตัวเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1471 วางหลักไว้ว่าสินส่วนตัวได้แก่ ทรัพย์สิน 1. ทรัพย์สินที่คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอยู่ก่อนสมรสเป็นสินส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ที่ดินหรือเงินฝากหรือรถยนต์ อันนี้เป็นสินส่วนตัวนะครับ แล้วกรณีที่2ก็คือเป็นของใช้ส่วนตัว นะ หรือเป็นเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับที่พอควรแก่ฐานะ หรือเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบอาชีพหรือวิชาชีพของคู่สมรสฝ่ายใด ทรัพย์สินเหล่านั้นก็เป็นสินส่วนตัวของคู่สมรสฝ่ายนั้น กรณีที่3เป็นทรัพย์สินที่ได้มาโดยการรับมรดก หรือโดยการให้โดยเสน่หาก็เป็นสินส่วนตัว ประการสุดท้ายคือของสินส่วนตัว ก็คือของมั่น ของมั่นไม่ว่าจะเป็นทอง หรือเป็นเพชร ส่วนใหญ่จะเป็นของ ฝ่ายหญิงที่ได้เป็นของมั่น ของมั่นเนี่ยจะเป็นสินส่วนตัว พอเป็นสินส่วนตัวแล้วถามว่าการจัดการสินส่วนตัวเนี่ย การจำหน่ายจ่ายโอน หรือการใช้สอยเนี่ย เป็นสิทธิ์ของฝ่ายไหน ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1473 ก็วางหลักไว้ว่าสินส่วนตัวของคู่สมรสฝ่ายใดให้คู่สมรสฝ่ายนั้นเป็นผู้จัดการ ครับ มาดูกรณีตัวอย่าง ก่อนสมรสเนี่ยทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเนี่ย สมมุติว่า ฝ่ายหญิงก่อนสมรสมีที่ดินสินส่วนตัวนะครับ พอจดทะเบียนสมรสมาต่อมาฝ่ายหญิงต้องการใช้เงินเนี่ย ฝ่ายหญิงต้องการเอาที่ดินเนี่ยไปขายเพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายเป็นส่วนตัวเนี่ย ฝ่ายชายจะคัดค้านบอกว่าขายไม่ได้ ต้องได้รับความยินยอมจากฝ่ายชายก่อน ในกรณีฝ่ายชายทำไม่ได้ เพราะกฎหมายวางหลักและบัญญัติไปแล้วว่าสินส่วนตัวของคู่สมรสฝ่ายใด ให้คู่สมรสฝ่ายนั้นจัดการ สุดท้ายนี้ หากท่านใดมีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมทางด้านกฎหมาย หรือต้องการขอรับคำปรึกษาทางด้านกฎหมาย นะครับ สามารถขอรับคำปรึกษาได้ฟรีที่สำนักงานอัยการสูงสุดที่สายด่วน 1157 ครับ สวัสดีครับ